ออกกำลังกายเสร็จอินซูลิน drop นะครับ แล้วก็มีไทรอยด์เมตาบอลิซึมต่างๆ เริ่ม drop เลปติน drop แล้วก็เป็นพวก คอร์ติซอลกับ ghrelin ก็หลั่งมากขึ้น แล้วพอตอนนี้อันนี้เป็นพวก acute นะครับ แล้วก็ค่อยไปเพิ่มขึ้นทีหลัง อันนี้ภาพนี้ไปผ่านไป Goal ของ anti aging ก็คือ balance ฮอร์โมนนะครับ strengthening แต่อยากให้ได้กระดูกกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้นจำเป็นต้องมีความรู้ในการออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราบอกวันนี้เราทราบแล้วว่า exercise instructor เนี่ยแต่ละคนก็อาจจะไม่ได้เรียน anti aging มาเท่าเรา อาจจะไม่ได้มองร่างกายเราเหมือนในลักษณะของ anti aging view Component ของการออกกำลังกาย เมื่อกี้เราดูเรื่องโดสแล้วนะฮะ เรามาดูว่า component ในการออกกำลังกายเป็นยังไง anti aging exercise ถ้าเรามองจากฮอร์โมน response เนี่ย เราตี exercise ทุกประเภทแบ่งออกเป็น 3 ชนิดครับ ก็คือกลุ่มแรกเป็น climbing exercise หรือว่าเป็นพวก flexibility กลุ่มที่ 2 เป็น resistance exercise หรือ adaptive training กลุ่มที่ 3 เป็น cardiovascular หรือ stimulating exercise นะครับ มาดู อันแรกเลยนะครับ anti aging exercise แรกก็คือ flexibility หรือ climbing exercise พวกนี้ก็คือว่า exercise ประเภทนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกในการลดระดับอินซูลินนะครับ แล้วก็ไม่กระตุ้นอะดรีนาลีนและก็คอร์ติซอล พวกนี้ก็จะเป็นการ elongate muscle หรือ climbing down พวกนี้ก็จะเป็นพวก stretching เป็นพวกโยคะ ไทเก๊กอะไรแบบต่างๆ stretching exercise light walk หรือ pilates แบบช้าๆ พวกนี้ก็จะเป็นพวก flexibility training แบบที่ 2 พวกนี้เนี่ยได้ฮอร์โมนเนี่ยเป็นพวกคล้ายๆ weight training คืออินซูลินลดครับ แล้วก็ไปกระตุ้นพวก anabolic hormone พวก growth hormone อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นการ work ที่ตัว muscle against force นะครับ ไม่ว่าจะเป็น weight lifting ก็ได้ หรือว่าจะเป็นออกกำลังกายแบบอยู่กับที่ พวก isometric exercise เล่นแบบกับผนัง หรือยกน้ำหนักค้างไว้ พวกนี้ก็เล่นได้หมดนะครับ โดยจะต้อง keep heart rate ต่ำกว่า 90 นะครับ หรือประมาณ 90 นะครับ หรือในกรณีที่เป็น weight training แล้วมันขึ้นไปตอนมากกว่า 90 เนี่ย ภายใน 15-30 วินาที มันจะต้องมี quickly recovery คือ drop มาเป็นปกติ อย่างเช่นตอนเล่น weight เนี่ย ตอนที่ push ไปเนี่ยค้างเนี่ย heart rate อาจจะขึ้นได้ แต่พอวาง weight ลงปุ๊บ 15 วินาที heart rate ก็ drop ลงมาปกติ อย่างนี้ก็ยังเป็น resistance exercise เป็น adaptive อยู่ ต่อมาจะเป็นกลุ่ม 3 นะครับ เป็นพวก cardiovascular stimulating exercise พวกนี้เนี่ยกระตุ้นอะดรีนาลีน กระตุ้นคอร์ติซอลครับ initially แล้วภาวะช่วงเริ่มต้นพวกนี้จะช่วยลดอินซูลินครับ แต่ถ้าเกิดว่า ภาวะการกระตุ้นอะดรีนาลีนหรือคอร์ติซอลมันรุนแรงมากเกินไป หรือไม่หยุด คือกระตุ้นไม่แบบต่อเนื่องไม่หยุดเลย เป็นหลาย ๆ ชั่วโมง กลายเป็นว่าระยะหลังมันจะไปเพิ่มอินซูลินในทีหลัง <coughs> Exercise พวกนี้ก็จะเป็น exercise ทุกอันที่ elevate heart rate มากกว่า 90 ไม่ว่าจะเป็น fast walk running playing soccer volleyball tennis นะครับ dancing ที่เล่นนานๆ ยกตัวอย่างเช่น วิ่งมาราธอน 4-5 ชั่วโมง ช่วงต้นๆ อินซูลินจะลดลงครับนะฮะแต่พอเล่นไปนานๆ อินซูลินต้องขึ้นฮะเพราะว่าอะไร พอกล้ามเนื้อมันออกกำลังกายต่อเนื่อง endurance มานานไม่หยุด ปุ๊บ ร่างกายต้องมีภาวะดึงน้ำตาลขึ้นมา supply แล้ว ไม่งั้นจะวิ่งเป็น 3-4 ชั่วโมงเอาแรงที่ไหนวิ่ง มันแปลว่าเล่นไปนานพวกนี้ต้องมี rising insulin เกิดขึ้น เพราะมันเป็น over stress exercise อันถ้าถามว่ามาราธอนเป็นกีฬาแนะนำใน anti aging ไม่เลย เป็นศัตรู anti aging ถ้าคนไข้ mid age แล้วยังคิดจะทำแข่งไอ้พวกไตรอาธอนมาราธอนเนี่ย เราต้องบอกเลยว่า ถ้าตราบใดที่เขายังคิดจะแข่งพวกนี้อยู่เขาต้อง regular training ตลอด เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันกลายเป็นเอดมันสร้างความเสียหายกับร่างกายแน่นอน ถ้าเขาคิดจะเล่นเขาต้อง train ตลอด พวกนี้ต้องรู้ว่ามีวินัยในการ train ที่ดี แล้วรู้ว่าเวลาจะแข่งมาราธอนหนึ่งครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีเวลาที่2อาทิตย์ฟิตแล้วก็กลับไปเล่นได้เลยนะ ไม่ใช่นะ ถ้าอยู่ไม่ได้ฟิตมา3เดือนตลอดเนี่ย ไม่ควรจะเข้า season นั้น ไม่มีทางปรับตัวเองทัน
แล้วที่บอกว่าต้องฟิตตัวเองตลอดเนี่ยแล้วคือเขาช่วง train เนี่ยเขาต้องกินอาหารตลอดเนี่ยมันไม่มีความทำให้แบบร่างกายเสื่อมมาก
เสื่อมสิครับพวกนี้ก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้น เทคนิคในการ train เนี่ยต้องดี posture ต้องดี การอาหาร การนอน ความเครียดต้อง manage ตัวเองอย่างดีครับ จะสังเกตก็ได้ว่าพวกคนเล่นมาราธอนพวกเนี้ยจะต้องเหมือนกับมี character พวกเนี้ยคือเป็นคนไม่เครียดหลั่นล้ามีความสุข หรือไม่ก็รวยๆหน่อย <laughs> จนกระทั่งแบบรวยลอยตัวอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยเครียดมาก รวยลอยตัว โอ้โหจริงๆนะครับ คนที่เล่นอย่างไตรอาธอนเนี่ย ถ้าจนๆไม่รู้จะเล่นยังไงอะฮะ จะเอาแรงที่ไหนไปเล่นอะโห จักรยานแต่ละคนเล่นไตรอาธอนต้องซื้อจักรยานพิเศษนะต้องเบาเพราะไม่งั้นแบกจักรยานไม่ไหว ใช่ไหมครับ ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็ต้องมีความพร้อมของร่างกาย ดูแล้วถ้าเป็นคนเสื่อผืนหมอนใบเล่นแบบนั้นไม่ได้นะไม่ไหว มันจะเอาแรงที่ไหนไม่เพราะว่าถ้ากลับไปทำงาน train ไม่ดีก็เล่นไม่ได้บาดเจ็บอยู่ดีคุณก็แย่อยู่ครับผมต้องมีคนมีอันนี้ถ้าเป็นทั่วไปแนะนำกีฬาทั่วไปครับ
นะคะที่บอกว่าช่วง เอ็กซ์ไซส์ช่วงหลังที่อินซูลินจะเริ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะนานเท่าไหร่อะคะถึงจะเริ่มเพิ่มขึ้นไอ้ cardiovascular exercise
นี่ฮะขึ้นกับการ train ของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแข่งมาราธอน เล่นกีฬา ฟิตอยู่บ่อยๆเนี่ยการ rising ของอินซูลินเนี่ยเพื่อมา maintain blood sugar ไม่ให้ drop เนี่ยเขาจะ response ค่อนข้างดีก็จะไวนิดนึง ทำให้เขามี endurance ในการเล่นได้นานไงฮะเพราะว่าคนเล่นมาราธอนนี้เราเน้นความนานใช่ไหมฮะพวกนี้ต้องการอินซูลินมันต้อง drop ไปเยอะๆ แล้ว drop ไปเยอะๆ มันกลายเป็น muscle cramp ฮะ lactic acid วิ่งต่อไม่ได้ หรือถ้าเกิดอินซูลินเขา recovery ไม่ดี พวกนี้เขาต้องกินน้ำตาลตลอดการวิ่งครับ เขาจะต้องมีอิเล็กโทรไลต์ที่มีใส่น้ำตาล drink เนี่ยกินตลอด เพื่อว่า keep อินซูลินให้มันเหมือนกับ ไม่ให้ตกลงไป เพราะอินซูลินตกปุ๊บเขาเล่นต่อไม่ได้ก็ energy ก็จะรีบความเร็วก็จะตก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  แล้วคนอื่นก็ชนะ มันเป็นการแข่งขันก็ต้องมีพวกนี้ช่วย ครับ งั้นถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ train มาราธอนพวกนี้อินซูลินมันจะยิ่งแบบตกเร็วอยู่แล้วฮะ พวกนี้ก็ยิ่งเล่นไม่ได้ใหญ่เลย เจ็บ
อาจารย์คะแล้วจริงไหมครับที่แบบพวกนักกีฬามาราธอนเขากินแบบ main fat เยอะๆจะอ้วน มีแบบ energy เยอะ
มาราธอนอ้วนไหมล่ะ ดูแล้วอ่ะ
ก็ ก็เวลา fat มันให้พลังงานค่อนข้างเยอะ
ครับใช่ แต่ดูคนแข่งมาราธอนก็ตัวรีบๆหมดเลยนะ ผมว่ามันก็ดาบสองคม เพราะว่าอะไรครับ มี fat storage เยอะเนี่ยนะครับ คนก็จะไม่เล่นวิ่งมาราธอนก็จะมีแรง reserve เยอะ แต่พอ fat deposit เยอะปุ๊บ ร่างกายก็ carry น้ำหนักเยอะอีก มันก็ทำให้ความเร็วแล้วก็อะไรต่างๆ ก็ลด คือผมก็ไม่รู้ยังไงนะครับ คือคนที่ผมดูคนแข่งพวกมาราธอนเนี่ย ก็อยาก endurance เยอะ แต่ก็ไม่อยากอ้วน เพราะอ้วนแล้วกลัววิ่งช้าลงแล้วข้อเสื่อมมากขึ้น มันก็ต้อง keep ผมบอกไม่ได้อะคือต้องกิน fat ต้องกินแน่นอน แต่ว่า มันต้องมีจุดพอดีที่เขาแบบไม่อ้วนด้วยครับ เพราะถ้าอ้วนเขาก็เล่นไม่ได้ ครับลองคิดแค่น้ำหนักเพิ่ม1กิโลมีผลกับความเร็วในการ ทำเวลาของมาราธอนอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วพวกนี้สไตล์การกินการเล่นจะตรงกันข้ามกับพวกกีฬาเพาะกายหรือกีฬาพวกควายใช้ความเร็วระยะสั้นหมดเลย เพราะฉะนั้นการวางแผนอาจจะต้องเข้าไปดูการใช้ energy ของเขาแตกต่างกัน มาดู sign ของ insulin resistance นะครับ สัญญาณอะไรที่จะเช็คว่าคนนี้เนี่ยมีอินซูลินผิดปกติ ถ้าเราไม่มีแลบตรวจเลือด ติดแป้งครับ คิดโอ้ยชอบอาหารแป้งมากกินแล้วแบบ enjoy tendency จะมีแบบน้ำหนักขึ้นจากแป้งสูง คือไม่กินมันแต่กินแต่หวานเนี่ยเลิกไม่ได้ abdominal fat เยอะ waist circumference นี่มาเลยฮะ แล้วก็ high insulin level low blood sugar เจาะน้ำตาลแล้วน้ำตาลก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีอินซูลิน low blood sugar ต่ออินซูลิน ratio ต่ำ มี dyslipidemia hypertension ประวัติ heart disease เบาหวานในครอบครัว sex drive drop พวกนี้เป็นสัญญาณว่าเคสนี้น่าจะมี insulin resistance ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเคสนี้มี adrenal burnout เป็นยังไงครับ tendency ที่จะเป็น gain weight นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักยาก คือน้ำหนักขึ้นง่ายหมอ แต่ว่าลดยากมาก แล้วก็เป็นหวัดบ่อย เดี๋ยวก็เป็นแล้วก็หายช้า แล้วก็มีพวก pressure sex drive ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็มีอาการพวกเนี่ย light head นะครับ มึนๆ บางวันก็ energy ดีตอนเช้า บ่ายแย่อะไรแบบนี้ energy ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างวันนะครับ แล้วก็อาการก็จะบางทีกินอาหารไปปุ๊บก็จะดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เป็นใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงกลางๆระหว่างมื้ออาหาร หรือว่าก่อนอาหารมื้อถัดไปนะครับ เพราะว่าในแคลอรี่มันตก ติดกาแฟอย่างรุนแรงครับ ขาดกาแฟไม่ได้ยิ่งประมาณพวกนี้ใช่เลยฮะไม่มีกาแฟแล้วสภาพเหมือนกับ <laughs> สภาพแขนขาหลุดออกจากกัน <laughs> ต้องประกอบตัวด้วยกาแฟก่อนฮะหรือว่ามี sign พวกเป็นพวก menopause ไอ้พวก premenopausal symptom ในผู้หญิง คืออาการรุนแรงมาก ประมาณบวมอย่างรุนแรง mood แกว่งก่อนมีประจำเดือน มีสัญญาณพวกนี้ครับ ถ้ามีพวกนี้ก็ให้ติงว่าอาจจะมี adrenal fatigue นิดนึง แลบที่ตรวจดูอะไรครับ อินซูลินดู blood sugar ใช่ไหมครับ ดูอะไรอีกครับ A1C แล้วก็ดูอินซูลิน fasting insulin level นะครับ fasting insulin ดูยังไงครับ เคยดูไหมฮะ คือคนถ้าเราไปเจาะคนไข้เจาะเลือดคนไข้ปกติอย่างนี้ในห้องนี้ทุกคนก็ blood sugar ปกติหมดนะไม่มีใครเป็นเบาหวานนี่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องต้องถามในใจคือว่าที่น้ำตาล 90 ปกติเนี่ยคนไข้ใช้อินซูลินแค่ไหน สมมุติว่าน้ำตาล 90 คนนี้อินซูลิน 10 กับน้ำตาล 90 คนนี้อินซูลิน 20 ไอคนนั้นเนี่ยอินซูลิน 20 ที่น้ำตาลปกติเนี่ยคนนี้น่าจะมี insulin resistance degree มากกว่าคน 10 นึกออกไหมฮะ ยิ่งถ้าเกิดว่าน้ำตาลปกติแต่อินซูลิน 35 40 โอ้โห นี่หนักเลยนั่นเป็นตอนนี้ก็คนแบบนี้ก็จะต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าเกิดเจาะมาเป็นน้ำตาลต่ำเลยอ่ะเคยเจอ หรืออินซูลินต่ำมากๆ พวกนี้น้ำตาลต่ำหรืออินซูลินต่ำมากๆเนี่ยจะเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกนี้เป็นคนไข้ที่แบบทานแป้งน้อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายหนักสิ่งที่จะเกิดก็จะ correlate กับมีภาวะ hypoglycemia ตอนออกกำลังกายคือเล่นๆไปปุ๊บอาจจะหมดแรงช่วงกลาง และที่สำคัญก็คือเวลามี hypoglycemia ตอนออกกำลังกายเนี่ยมันจะมี lactic acid accumulate สูง นะครับพวกนี้จะมาปัญหาด้วยเรื่อง muscle pain หลังออกกำลังกายมากประมาณว่า คือออกจากฟิตเนสก็วิ่งเข้าโรงนวด คือแบบฟิตปุ๊บก็เข้าสปาเลยอะครับ ซึ่งเช็คไปประวัติบอกปวดมากแต่พอนวดเสร็จแล้วสบาย relax เหมือนกับมีคนไปกระตุ้น circulation ต่อก็อยู่ได้ แล้วพอเจาะไปอินซูลินต่ำชัวร์เลยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ กิน น้ำผลไม้หรือกินสมูทตี้ปั่นเป็นกล้วยเป็นอะไรก่อนออกกำลังกายสักนิดหนึ่งก็จะพบว่า performance ในการเล่นดีมาก แล้วก็อาการปวดหลังเล่นก็จะดีขึ้น นะครับกลัวอ้วนก็ หลังเล่นไม่กินเท่านั้นเอง ครับผม อันนี้ โอเคไหมครับเข้าใจนะครับ นี้ถามว่าว่ายน้ำเป็นอะไรฮะ เป็น resistance climbing หรือเป็น stimulating ขึ้นกับความเร็วในการว่ายถ้าว่ายแบบฟูบฟูบอันนี้ก็จะเป็น climbing นะครับแต่ถ้าเกิด speed แบบไม่หยุด 10 รอบอันนั้นก็เป็น stimulating exercise แต่วิ่งเร็วสลับช้าก็จะ adaptive ผสม stimulating แล้วแต่ ครับผมถ้าเป็นเดินในน้ำก็เป็น climbing exercise แต่ว่าถ้าว่ายเลยนี่ผมว่าอาจจะเป็นแนว cardio แล้ว เพราะยังไงมันก็ต้องมี heart rate ขึ้น มันจะเห็นว่าเวลาเราแบ่ง type ของการออกกำลังกายแบบนี้มันไม่สามารถจะบอกได้ว่ากีฬาประเภทไหนเป็น adaptive เป็น stimulating มันขึ้นกับต้องดูทั้งรูปแบบการเล่นและก็สไตล์การเล่นด้วยแล้วก็ กำหนด period ในการเล่นเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้บอกมาว่าคนนี้เป็น adrenal fatigue ว่ายน้ำ แล้วก็ กีฬาที่เล่นคือว่ายน้ำเพราะฉะนั้นการเล่นก็จะต้องเป็นว่ายเป็นแบบว่ายเบาๆแล้วก็ว่ายอาจจะว่ายไม่เกิน 15-30 นาทีแล้วเบรกอะไรแบบนี้เล่นสอดสั้นๆเพราะว่า adrenal ไม่ดีอะไรประมาณแบบนี้ครับ อาจจะต้องมีการวางแผนการเล่นมากขึ้น เพราะฉะนั้น ก่อนออกกำลังกายเราก็จะแบ่งคนไข้ออกมาเป็น4กลุ่มครับกลุ่มแรกคืออินซูลินต่อมหมวกไตดี อัน2ก็คืออินซูลินไม่ดีแต่ต่อมหมวกไตดีอันที่3คืออินซูลินไม่ดีต่อมหมวกไตก็ไม่ดีแล้วก็ที่เจอบ่อยสุดก็คือ อินซูลินดีแต่ว่าต่อมหมวกไตแย่จะแบ่งเป็น4กลุ่มเพราะฉะนั้น4กลุ่มนี้การเลเวลของการออกกำลังกายก็จะแบ่งเป็น4ระดับครับ มาดูเลยนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ตัวอย่างให้ดูนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แบบบังคับ ไม่ใช่แบบตัวเลขที่เป็นโปรโตคอลนะครับ แต่ให้เห็นว่าถ้าเป็นคนปกติ เราจะให้เล่น climbing exercise ทุกวันเลยนะครับ วันละ 15 นาที แล้วก็ให้เล่น adaptive 45 ก็คือเป็นเล่นแนวพวก weight training 45 นาที 3 ครั้งต่ออาทิตย์ ให้เล่น stimulating ก็คือวิ่ง 30-60 ครั้งต่อนาที อาทิตย์หนึ่งก็สัก 2 ครั้งต่ออาทิตย์ heart rate อยู่ที่ 75-85% maximum heart rate แต่คนนี้พอเริ่มมี insulin resistance เกิดขึ้น เราก็พบว่าเราไปลด stimulating exercise แต่ถ้าเกิดคนไข้มีอินซูลินปกติ แต่เป็น adrenal ไม่ดี เราพบว่าต่อมหมวกไตเริ่มล้า พวกนี้เราก็ให้ลดทั้ง adaptive ทั้ง stimulating แต่ถ้าเกิดคนไข้มีทั้งอินซูลินก็ไม่ดี ต่อมหมวกไตก็ไม่ดีด้วย พวกนี้เราให้เลิก stimulating เลย ไม่ให้ cardio เลย ให้เล่น weight อย่างเดียวกับ climbing ประมาณอย่างนี้ ภาพนี้ก็จะให้เห็นว่าเราจะมีการ adjust โดยจะเห็นว่าจุดที่เรา adjust มากที่สุดคือ stimulating exercise เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการฮอร์โมนค่อนข้างเยอะ ส่วน adaptive จะเปลี่ยนลงมาแต่ climbing เราเรียกว่าไม่ต้องปรับเลยนะครับ คราวนี้เวลาทำจริงๆ แล้วก็เซตกีฬาที่คนไข้เล่นเป็นหลักว่าเล่นอะไร ถ้าเกิดเขาผิดปกติที่อินซูลินหรือผิดปกติที่ adrenal ก็ลดความ load ลงมาหน่อยนึงระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดผิดทั้งสองออแกนเลยต้องลดเยอะเลยนะครับ แล้วก็พอลดเยอะแล้วลดเยอะแค่ไหน ไม่ใช่ให้เขาเลิกเล่นตลอดนะครับ มีการ follow up ที่ 1-2 สัปดาห์ เพื่อดูว่าหลังจากที่ปรับลดการเล่นแล้ว เขาเริ่มฟื้นฟูต่อมหมวกไตเริ่มดีจาก supplement ที่ให้จากอะไรต่างๆ พอเริ่ม response มันเริ่มดี ก็เริ่ม up level ขึ้นมาสู่ภาวะปกติได้ ไม่ใช่ว่าเลิกตลอดไปนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยเล่นไม่ได้ ปกติไม่ได้ พอนึกภาพออกไหมฮะนะฮะพอมันมี recovery เขาสามารถเล่นกลับมาเป็นเล่นปกติได้ ต่อมาก็เผอิญเรื่องนี้มันจะคาบเกี่ยวกับเรื่องของ fat burn นะครับ fat burn ก็จะมีเวลาเรื่อง fat burn เนี่ยมันก็จะเป็นการมองไม่ใช่แค่เรื่องของตัว burn อย่างเดียวละ แต่มันจะมีเรื่องของ abnormal fat collection เพราะเขาพบว่าฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี fat deposit คือไขมันสะสมในจุดที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็นแบบ adrenal ไม่ดีเนี่ย fat มันจะไป deposit ที่ใกล้ๆต่อมหมวกไต มันจะมี fat deposit ตามช่วง ท้องกลางๆเยอะๆนะฮะแล้วก็แขนขาลีบ เพราะว่าฮอร์โมนมันไม่ดี แต่ถ้าเกิดเป็น estrogen type พวกนี้ fat ก็จะไปออข้างๆรังไข่ ก็จะเป็นอ้วนแบบ lower ab หรือว่าเป็น hip part ก็จะบานเป็นรูปเป็นไงฮะ เป็น pear shape นะครับ ถ้าเป็น thyroid type thyroid type นี่จะมี fat แล้วก็มี water retention ก็จะตัวประมาณตัวบวมๆนะครับ แล้วก็เป็นพวก leptin type อ้วนทั้งตัวแล้วก็ mix type อันนี้ก็เป็นลักษณะอ้วน fat accumulate ในแต่ละแบบที่สัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบนี้คือแบบ adrenal type คือแขนขาลีบแล้วก็มี fat สะสมช่วงกลางตัว ซึ่งจะแตกต่างจากพวก pear shape ซึ่งจะใหญ่เฉพาะช่วงนี้ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกไทรอยด์ก็จะแขนขาบวม ผมก็เสีย เล็บก็เสีย โปรตีน repairment แย่หมด ส่วนสุดท้ายก็เป็นพวก leptin type ก็จะเป็นแบบอ้วนลงพุงนะครับ พุงจะแบบกลางแน่น แต่ว่าอ้วนแบบ adrenal ที่พุงจะเป็นพุงแบบ flappy คือประมาณว่า พุงยื่นออกมาแล้วก็ flap ลงไปอะทำเป็นตัวโบกแล้วก็เป็นกระโปรงปิดหน้าท้องมาในตัว <laughs> นึกออก แต่ว่านี่จะกลางแบบกลางกลมอะครับ คือน้ำในท้อง fat เป็น visceral fat แต่ว่า adrenal type นี่จะเป็น fat ที่ skin ด้วย flap ลงมาลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้ามองในแบบนี้แล้วเนี่ย เรื่องของอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลง แต่มันหมายถึงว่าพอมองไปใน shape type เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ pattern ของไลฟ์สไตล์แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์น้ำหนักมันขึ้นในแต่ละรูปแบบที่ผิดปกติไปด้วย เพราะฉะนั้นการคุมแต่แคลอรี่เนี่ยอาจจะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าปัญหาคือเขาจะลดไม่ได้ในถึงจุดหนึ่งก็จะทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ approach ในเชิงดูด้วยว่าจะต้องปรับตามฮอร์โมนเขาด้วย อันนี้แบบทั่วๆไป สาวๆที่มาหาเนี่ยก็จะมีแบบ pear shape แบบนี้ apple shape นี่จะเป็น insulin resistant แบบนี้เป็นแบบ carrot shape carrot shape นี่จะเป็นพวก ovary แบบพวกไข่ไม่ค่อยโต นะฮะประมาณนั้น มี male hormone ค่อนข้างเยอะ และแบบ celery เป็นพวกที่ฮอร์โมนต่ำคือแบบทรงตรงนะครับ ช่วงเอวช่วงสะโพกช่วงไหล่เท่ากันหมดเลยฮะ ประมาณพวกนี้ เพราะฉะนั้น format ของพวกนี้การเอ็กซ์ไซส์ก็จะมีการมองที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ถ้าเป็น weight ถ้าเป็นพวก apple shape อย่างเงี้ยเรารู้เป็น insulin resistant เราก็จะรู้ว่าจะต้องมีการวางแผนเรื่องคาร์โบไฮเดรตเพิ่มกับการเรื่องของออกเรื่อง weight training ที่เยอะขึ้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก pear shape เป็นพวก Female hormone อาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการ balance เรื่อง female hormone ให้เขาด้วย control เรื่อง stress ไม่ให้การออกกำลังกายมัน stress เกินไป ถ้าผู้ชายมี pear shape คือต้นขากับสะโพกใหญ่ ส่วนใหญ่พวกนี้จะมีกินเหล้ากินเบียร์ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันไป toxic ต่อ liver toxic ต่อ liver ก็จะกระตุ้นให้เกิดเอสโตรเจนสูงนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นผู้หญิงหรือถ้าเกิดเป็นทั้งชายหญิงที่เจอได้บ่อยปัจจุบันก็จะเป็นพวกที่เจอ chemical food เยอะๆ เช่น กินอาหารไม่ไปเซเว่นก็เวฟอาหารในพลาสติกก็ได้พลาสติกเข้ามาแล้ว กินน้ำก็น้ำขวดพลาสติก ซื้อของไปกินน้ำเต้าหู้ก็ใส่ถุงพลาสติก พวกนี้ก็ได้มาระดับหนึ่ง เสร็จแล้วซื้อผักมากินที่บ้านก็เจอสารเคมีที่อยู่ในยาฆ่าแมลงที่อยู่ในผัก double กระตุ้นเข้าไปอีกนะครับ เสร็จแล้วสระผมก็ย้อมผมต่างๆ ก็เจอแบบสเปรย์ผมอีก chemical ต่างๆ แล้วกระตุ้นเอสโตรเจนหมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกอาหารที่มีเอสโตรเจนสูง ไม่ว่าจะเป็น soy หรือว่าเป็นพวกอาหารพวกเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ที่มาจาก ที่เลี้ยงที่ feed ใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับ ข่าวดีคือผมก็คนไข้เอสโตรเจนสูงเยอะครับ มีปัญหาเยอะ หานมกินยาก วันก่อนไปเจอ grass fed beef แล้วก็ grass fed milk เคยเห็นไหมฮะ มีนะฮะ Golden Farm กระซิบบอก ที่ Golden Farm มี grass fed beef milk ฮะก็คือนมวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าครับผม แต่ราคาแพงกว่านมปกติประมาณ 1.5 เท่า ครับ เชียร์ให้กินนะวันนี้ก็จะลด chemical contaminate ได้ เวลาเราดูคนไข้เราจะรู้ว่าฮอร์โมนเขาผิดปกติดูยังไงครับ เราดูที่ fat ของเขาอะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ย คนนี้เนี่ย consult เราเนี่ยมีแขน ต้นแขนใหญ่มาก พวกนี้ว่าจะเป็นพวก low DHEA แล้วก็มีปัญหาในอินซูลิน ถ้าผู้หญิงคนไหนมีช่วงใหญ่มากช่วงอกใหญ่มันจะ high estrogen ถ้าเกิดเป็นช่วงหลังมี fat สะสมจนแบบเป็น lovely handle จับได้เป็นแบบเป็นก้อนๆเลย อันนี้จะเกี่ยวกับเป็นพวกเทสโทสเตอโรนหรือ high insulin ถ้าตรง lovely handle คือเอวด้านข้าง จับได้เป็นก้อนเลยไม่หาย พวกนี้จะเป็นอินซูลินมากเลยนะครับ belly นี่ก็คือหน้าท้องช่วงล่าง มักจะเป็นเกี่ยวกับเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรน แล้วก็ช่วง hip butt ช่วงสะโพกจะเป็นเอสโตรเจนกับ low progesterone แล้วก็สุดท้ายคือต้นขา เยอะ พวกนี้จะเป็น growth hormone พวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าไอ้ fat ที่มันลดไม่ลงเนี่ย มันน่าจะสัมพันธ์กับฮอร์โมนตัวไหน แล้วเราก็มา adjust ว่าควรจะปรับการออกกำลังกายยังไง นะครับ ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน กับ exercise มีคำถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะได้เบรกแป๊บหนึ่งแล้วกลับต่อเรื่อง fat loss กับ sport nutrition นะครับสวัสดีครับ มีครับ <laughs> ก็ดูช่วงนี้ดูแข็งแรงดี
สอนกันไปแล้วว่า เออใช่ ไม่เขาหมายถึงว่าถ้าเกิดแบบ train ไม่ดีอินซูลิน drop มาก กับ ขึ้นกับมันขึ้นอยู่กับ train คือยังไงดี คือที่มันขึ้นเพราะว่าการมีน้ำตาลในร่างกาย น้ำตาลขึ้นอินซูลินขึ้นตาม แต่ว่าถ้า train ไม่ดี อินซูลิน drop มากน้ำตาลก็ drop ต้องใช้ concentration มากๆ
ฮะ ช่วงเวลาออกกำลังกายครับ ใช่ก็แล้วแต่ชนิดเนี่ยฮะเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเป็น cardio ก็ช่วงเช้า weight training ก็ช่วงบ่ายเย็น แต่ว่าเราไม่บังคับนะฮะคุณจะเล่น weight เช้าก็ได้เล่น cardio เย็นก็ได้เราต้องปรับ ก็เราส่วนพวกคนออกกำลังกายแค่ออกก็เก่งละเพียงแต่เราก็จะมีเทคนิคการกินอะไรที่มันแตกต่างกัน ฮะ ไม่เหมือนกันใช่ energy ก็คนละแบบ ตอนเช้าข้อดีมันคือว่าเล่นเสร็จแล้วมันกระตุ้นต่อมหมวกไตอะดรีนาลีนหลั่งเพราะฉะนั้นมันก็จริงมันก็จะดีกับคนที่เหมือนกับว่าอะดรีนาลีนเยอะมันก็จะ fresh active แต่ว่า ถ้าจะให้เป็น fat burning ก็มันก็ต้องคุมอาหารตั้งแต่เช้าเพราะว่าถ้าไปกิน carb เยอะมันก็ลด fat burning ไปงั้นก็อาจจะต้องคุมตั้งแต่มื้อเช้าซึ่งยาก การอาหารคนเล่นเช้าจะคุมอาหารก็ต้องยากกว่า อันนี้วิดีโอให้ดูเล่นๆนะครับเป็นลักษณะคนเล่น weight แบบ anti aging เล่นนะครับ เห็นไหมฮะช้าไม่ได้เล่นอึดอึดอึดนะครับ ครับ ใช่ครับใช่ ก็เป็นไปได้นะครับต้องไปตรวจดูครับ ว่างๆเดี๋ยวผมไปดูนะครับ ดูแล้วดูแล้ว